ดึง ดึง แร่ <laughs> อันนี้คือผีกองกอย หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าผีดิบนะครับ ผีดิบก็คือผีที่ไม่ได้ทอดนะครับ มันก็เลยไม่สุกนั่นเอง มันก็เลยกลายเป็นผีดิบไม่ใช่นะ <laughs> ก็เป็นผีของจีนนะครับ ใครเคยดูหนังจีน หนังผีจีนอะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะเห็นบ่อยนะครับสำหรับเจ้าผีกองกอย ที่ไม่รู้ทำไมว่าเวลาเดินมันต้องกระโดดด้วยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เดินธรรมดาไม่เป็นเหรอ โอเค ลุยครับผม เราจะลงกันที่พาราไดซ์ เนื่องจากว่าพาราไดซ์แห่งนี้ เป็นจุดที่เจ้าผีตัวนี้สิงอยู่นั่นเองนะครับ เพราะงั้นเราจะมาหลอกคนที่ลงพาราไดซ์กัน ไม่รู้ว่าจะมีลงมาเยอะแค่ไหนนะครับเนี่ย มีหรือเปล่า เอานี่ไงสองคน เตรียมตัวโดนหลอกได้เลยเอ้า <laughs> แตก โอ้โห ยังไม่ทันได้เก็บปืนเลย ตายซะแล้วครับสองคนนี้ ที่เรียกว่าตายไวมาก โอเค มาดูครับ ว่าจะมีคนหลงเหลืออีกหรือเปล่า เฮ้ย เสียงเท้า อืม เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเอ้ย เอ้ย เอ้ย เละไปดิ แตกไปอีกสอง อุ้ย มี flare gun ด้วยตัวนี้ ขอบคุณครับ แต่ต้องระวังนะ ไอตัวเสื้อชมพู แย่ละ รีบโดดลงมาก่อน สองตัวเลย อย่างนี้มันต้องโดนระเบิด อืมโอ้โห น่าจะเหลือสองคนสุดท้ายนี่แหละ เอ้าไม่ตาย อือเจ็บหนักมาก อืม ตาย <laughs> เรียบร้อย ตายสองเลยครับ เป็นอันว่าเคลียร์นะครับสำหรับ พาราไดซ์แห่งนี้ แม่บังอาจมาที่พาราไดซ์มันก็ต้องโดนอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม ไม่รู้ซะแล้วว่าในพาราไดซ์นี่มีผีกองกอยสิงอยู่ โอเคยิง flare gun เลย ร้อยนัดกับ เอ็ม เค เอาเป็นว่าเกมนี้เราใช้ร้อยนัดแล้วกันคุณผู้ชม ไม่ได้ใช้นานละ โอเค บอท มาดูนะครับว่า ผมจะสามารถใช้ร้อยนัดเนี่ยกินไก่ได้หรือเปล่า เอ้ย เด็กแว้น อื้อหือ เหมือน เหมือนเขาจะจอด น่าจะแอบอยู่หลังหินข้างหน้านั่นแหละ เป็นว่าเดี๋ยวผมจะอ้อมแล้วกัน จังซี่มันต้องโดน ไม่ใช่จังซี่มันต้องถอน นี่ไง <laughs> ไม่ได้อยู่ตรงนั้น <laughs> อ้อมมาแล้วจ้า แตกเลย แม่ขับรถไปดีๆก็ รอดแล้ว ไม่น่าแวะเลย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าแวะนะครับ แวะดู โอเค ตอนนี้เหลือ สิบเจ็ด คนแล้วก็คิวไปแปด อืม ก็ยังมีบอทหลงเหลืออยู่นะครับเนี่ย แปลกมาก มันรอดมาได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนข้างหน้า วิ่งไปดูเลย บอกได้เลยว่าถ้าผมได้ยินเสียงปืนนี่ผมจะวิ่งเข้าไปดูเลยนะครับ อือ ไม่รู้จักร้อยนัดซะแล้ว โอ้โห ยิงจนเกือบแบบกระสุนเกือบหมดน่ะ โอเค สุดยอดเลย ขอเก็บกล่องก่อน เหตุการณ์ไปอีกสองนะครับ โอ้โห คิวไปสิบเอ็ดแล้ว ผีดิบของเรา มันไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> นี่ครับ ร้อยนัด เป็นปืนที่ดีมากๆนะครับ ในการเข้าชาร์จ เพราะว่ามีกระสุนเยอะนี่แหละ ก็เลยทำให้เราแบบไม่ต้องเสียเวลาในการ ใส่แมกกาซีนนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ reload นานนี่แหละ กระโดด ดึง ดึง ระแวงงูมาก <laughs> โอ้โห คิดว่าไม่เห็นเหรอ แตกเลย แม่เจ้างูตัวนี้ โอเคครับ ช่วงนี้เราต้องระวังงูเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีงูอยู่ทุกที่เลยนะ ยิ่งสภาพแวดล้อมแบบนี้เนี่ย งูยิ่งหายาก <laughs> แตก รีบซ้ำก่อน อืม เต็มเต็ม <laughs> แตก อืม อื้อหือ โดนนะครับ แต่ว่าไม่ล้ม โอ้โห อีกคนนึงงูอยู่ข้างล่าง เละครับผม โอ้โห คิวไปสิบหกแล้ว ตอนนี้เหลือสามคนสุดท้ายครับคุณผู้ชม มาลุ้นกันครับ ว่าเจ้าผีกองกอยของเราเนี่ย จะสามารถกินไก่ได้หรือเปล่า แต่ก่อนอื่น เก็บกล่องแป๊บ เด็ <laughs> ตายเลย โอเค ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม ซึ่งเมื่อกี้นี่เราได้ยินเสียงปืน จากบนนี้นะครับ น่าจะอยู่บนนี้แหละ มองยากมากเลย ผมว่านะ มันน่าจะอยู่หลังหิน คนสุดท้ายนี่ <laughs> จัดการยากนะครับ เพราะว่าเราต้องระวังเป็นพิเศษ เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้เลย วงมาแล้ว แย่ละ เอ่อ งูแล้วกัน ไม่มีทางเลือก เอ้ย เสียงเท้า อื้อหืออืม หืม เฮ้ย เออ เกือบไปแล้ว โอ้โห ได้กินไก่ครับผม คิวไปเอ่อสิบแปดตัวนะครับ อ๋อก็ยังดี โอเคครับผมก็สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม